สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคน วันนี้หนิงก็ได้เอาแมคโครมาแล้วนะคะทุกคน นี่จ้าก็คือทีมงานของรถแมคโครนะคะ เขาก็จะมีให้เราหมดเลยนะคะ ก็จะมีรถแมคโคร แล้วก็มีรถดัม แล้วก็มีรถเกต รถเกลี่ยดินนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ คือเขาก็จะมีให้เรามาครบชุดเลยนะคะ เราก็แค่ติดต่อเข้าไปแล้วเขาก็จะมาประเมินราคานะคะ ทุกคน นี่จ้ะ ว่าเราจะทำอะไรบ้าง เราจะขุดตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ คือทางรถแมคโครเขาจะรู้เองนะคะ เขาก็จะมาประเมินราคาให้เรานะคะ นี่นะคะ ทุกคนพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีอยู่ 20 ไร่กว่าๆนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นพื้นที่ของหนิงคนเดียวนะคะ ก็คือมีของพี่ๆของหนิงด้วยนะคะ ก็คือที่ก็คือจะติดกันเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็คือจะแบ่งกันนะคะ นี่จ้ะ ก็จะมีของพี่ๆด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็ทุกคนก็คือ ตอนนี้นะคะ พวกหนิงก็วางแผนใหม่นะคะ ก็คือทำที่หนิงจะทำเป็นถนนนะคะ ถนนรอบนานะคะ นี่จ้ะ เราก็จะทำเป็นถนนก็หลายเส้นนะคะ ทุกคน ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นยาวแล้วก็เส้นเล็กอีก2เส้น3เส้นเลยนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ เราจะทำออกไปแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็จะไปติดถนนตรงโน้นนะคะ ก็คือจะทำเป็นความสะดวกสบายนะคะ หนิงก็จะทำเป็นบ้านสวนนะคะ ในอนาคตนะคะ นี่จ้ะ เราก็ทำนะคะ นี่ก็คือจะทำเป็นบ้านสวนกันนะคะ เราก็จะขุดบ่อเลี้ยงปลานะคะ แล้วก็ปลูกพืชผักผลไม้ทุกอย่างที่กินได้นะคะ แล้วเราก็จะกินที่ทุกอย่างที่เราปลูกนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ ตอนนี้นะคะ ทางแมคโครนะคะ เขาก็ทำถนนให้เราก่อนนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ เราก็จะขุดดินขึ้นมานะคะ ดินตรงที่เราขุดขึ้นก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะ ทุกคน ซึ่งหนิงจ้างในระบบที่แบบว่าขุดดินขึ้นมานะคะ ขุดดินขึ้นมาแล้วก็เอาดินนี้คือเราไม่ได้ขายนะคะ คือเราก็เอาดินไปทำเป็นถนน เอาดินทำเป็นขอบสระนะคะ ทุกคน ก็คือดินตรงนี้ก็จะไม่ไปไหนนะคะ ก็จะอยู่กับเรานะคะ นี่จ้ะ เห็นไหมคะ ต้นมะม่วงต้นนี้ที่หนิงพามาเก็บนะคะ ขอบอกว่าร้อนมากเลยนะคะ ทุกคนร้อนร้อนจริงๆนะคะ นี่จ้ะตรงนี้เราก็คือพื้นที่เราตรงไหนที่พื้นที่เราตรงไหนอยากถมดินนะคะ เราก็เอาดินเข้ามาถมนะคะ ทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ตอนนี้เขาก็ทำถนนให้เราก่อนนะคะ นี่จะทำถนนรอบนานะคะ ซึ่งหนิงก็จะขุดบ่อนะคะ ขุดบ่อรวมพื้นที่ของพี่น้องหนิงด้วยก็จะเป็น4บ่อ5บ่อนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะทำเป็นคลองนะคะ ทำเป็นคลองรอบนาเลยนะคะ นี่จ้า ทำถนนยาวเลยนะคะ หนิงก็ทำถนนยาวเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาดินมาถมที่ไว้สำหรับทำบ้านสวนด้วยนะคะ นี่จ้ะตอนนี้เราก็ทำได้แค่นี้แล้วนะคะ ก็คือเราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน อันนี้คือแค่เริ่มต้นได้แค่ 2-3 วันเองนะคะ นี่จ้า นี่คือต้นมะม่วงที่หนิงมาเก็บนะคะ นี่เขาก็ตัดช่วงที่ทำถนนออกไปหน่อยนะคะ ทุกคน นี่เราก็แค่เริ่มต้นทำนะคะ ทุกคน เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ดูว่าจะเสร็จตอนไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ทำถนนให้เราก่อนนะคะ นี่จ้า นี่คือ รถแมคโครคันนี้พี่ชายหนิงเป็นคนขับเองนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ ก็คือเขาก็ จะมีมาให้เราครบเซตเลยนะคะ ทุกคน คือทำให้สับเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ คือ เราก็เหมาเป็น ไอ้นี่ไปเลยนะคะ คือเขาทำให้เราเสร็จเลยนะคะ นี่จ้ะเขากำลังปูทางให้เรานะคะ นี่ ทำถนนใหม่เลยนะคะ ก็คือทำถนนในทุ่งนานะคะ เราก็ทำถนนใหม่เลยนะคะ นี่นะคะ เขาก็ทำให้เราแบบ อย่างดีเลยนะคะ นี่จ้า นี่เขามีครบให้เราเลยนะคะ มีรถทุกอย่าง ทำให้เราเลยนะคะ นี่จ้าพื้นที่ตรงนี้ก็20 กว่าไร่กว่านะคะ ทุกคนก็รอดูตอนที่มัน เสร็จนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งก็ หนิงก็บอกไว้แล้วนะคะ ว่าไม่ใช่ที่หนิงคนเดียวนะคะ คือพี่น้องหนิงด้วยนะคะ นี่จ้าทุกคนเราทำถนนก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือหนิงจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าไปถึงไหนแล้วนะคะ นี่นะคะก็คือ สามีหนิงก็เป็นคน จ่ายให้นะคะ ก็คือการทำครั้งนี้นะคะ สามีหนิงบอก เลยว่า เพราะว่าที่พี่น้องหนิงก็คืออยู่ติดกันหมดนะคะ แกก็เลยบอกเลยว่า ถ้าพี่น้องหนิงใครอยากขุดอยากอะไรอยู่ขุดสระขุดคลองขุดอะไรก็คือขุดได้เลยนะคะ ก็คือให้เขาคิดราคามาเลยนะคะ เพราะว่าไหนๆเราก็ได้เอาแมคโครมาแล้วนะคะ ก็คืออยากให้พี่น้องเราก็คือทำไปด้วยกันให้มันสำเร็จไปครั้งเดียวเลยนะคะ นี่จ้า ซึ่งรายจ่ายครั้งนี้ก็ขอบคุณคุณสามีนะคะ ที่อุปการะนะคะ ก็คือ เขาก็ช่วยนะคะ สนับสนุนนะคะ นี่จ้าก็คือเราก็จะทำหลายบ่ออยู่นะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็อย่างว่านะคะ งานแบบนี้มันต้องใช้เวลานะคะ ไม่ใช่วันสองวันมันจะเสร็จนะคะ นี่จ้าซึ่งตอนนี้เราก็ทำถนนไปก่อนนะคะ นี่ซึ่งแมคโครก็ได้เร็วมากเลยนะคะ ซึ่งหนิงได้ติดต่อไป แค่ไม่กี่วันนะคะ เขาก็ย้ายแมคโครมาให้เราเลยนะคะ ซึ่งแมคโครนี้ก็พี่ชายก็เป็นคนรู้จักนะคะ แล้วพี่ชายก็ขับแมคโครด้วยนะคะ นี่จะถ้าใครสนใจทีมงานแมคโครนะคะ ก็ติดต่อมานะคะ ทุกคนก็คือเดี๋ยวหนิงถามพี่ชายให้นะคะ นี่จะเขาจะมาดูที่ให้เรานะคะ ว่าเราอยากทำอะไรนะคะ อยากทำอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ คือเขาจะมาประเมินราคาให้เราเลยนะคะ นี่จ้ะก็คือคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะให้เบอร์โทรพี่ชายแล้วก็ติดต่อกันนะคะ นี่จ้าเขาก็มีรถดำมีอะไรให้เราสับเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนนี่มีรถเกตให้เรานะคะ คือทำเสร็จก็คือใช้งานได้แบบชิลๆเลยนะคะ นี่จะเข้ามาเป็นทีมงานเลยนะคะ นี่ก็คือสะดวกสบายนะคะ สะดวกสบายนะคะ เราก็แค่รอจ่ายตังค์แล้วก็บอกเข้าไปนะคะ ว่าเราอยากได้แบบไหนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะจัดให้เราเลยนะคะ นี่จ้าอันนี้หนิงก็ทำถนนนะคะ หนิงทำถนนเส้นนี้ก็ยาวอยู่นะคะ ทุกคน ยาวเลยนะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะยาว คือถนนเส้นนี้ก็จะใช้ได้ทุกคนนะคะ ก็คือทุกคนนี้หมายถึงคนในครอบครัวนะคะ นี่ก็คือพี่น้องหนิงนะคะ ก็คือจะทำนะคะ หนิงทำหนิงก็มันดีตรงที่ว่าพื้นที่เราติดกันเลยนะคะ ทุกคนพื้นที่พี่น้องหนิงพื้นที่หนิงก็คือเราได้พื้นที่ที่ติดกันเลยนะคะ เราก็สามารถทำรั้วได้นะคะ แล้วเราก็จะอยู่กันแบบพี่น้องนะคะ นี่นะคะ เราก็จะอยู่กันในอาณาจักรของเราก็จะมีแต่พี่น้องเราอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้ะ เราก็ค่อยๆทำนะคะ หนิงก็จะทยอยทำนะคะ แต่ว่ารอบนี้หนิงก็จะทำขุดบ่อขุดคลอง ขุดบ่อขุดคลองแล้วก็ทำถนนนะคะ นี่จ้ะ แค่ขุดบ่อขุดคลองรอบนา ก็จะหมดแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะหาพันธุ์ต้นไม้มาปลูกนะคะ นี่จ้ะ เราก็จะปลูกพืชผักสวนอะไรที่กินได้นะคะ ก็อยากให้ติดตามตอนต่อไปนะคะว่าบ้านสวนหนิงจะเป็นยังไงนะคะ ในอนาคตก็คือเราก็ทำตามงบนะคะ ทุกคนเราก็ทำตามงบที่แบบว่า ไม่ติดหนี้ติดสินนะคะ คือเรามีงบแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นไปก่อนนะคะ คือหนิงก็จะใช้ชีวิต เน้นใช้ชีวิตแบบไม่ติดหนี้นะคะ ทุกคนนี่คือเรามีงบแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นไปก่อนนะคะ นี่จะ ทำบ่อเสร็จนะคะ หนิงก็จะได้หาต้นไม้มาลงนะคะ ทุกคน นี่จ้ะคือ เอาจริงๆนะคะทำนาอย่างเดียวมันเหนื่อยนะคะ ทุกคนก็คือเราก็จะดัดแปลงที่นาเรานะคะ นี่จ้ะเราก็จะดัดแปลงเป็นปลูกผักผลไม้ไปด้วยนะคะ ปลูกพืชต่างๆนะคะ นี่จ้ะ แล้วเราก็จะเน้นการขุดคลองนะคะ ขุดบ่อนะคะ ซึ่งหนิงก็น่าจะได้ขุดบ่ออยู่ประมาณ 4-5 บ่อนะคะ ทุกคนแล้วก็ขุดคลองรอบนาเลยนะคะ หนิงทำเป็นคลองรอบนาเลยนะคะ ซึ่งคลองรอบนาก็คือจะสามารถเชื่อมต่อกันได้ ทุกบ่อทุกคลองอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ นี่จ้าทุกคนก็ พี่ๆเขาก็ ทำงานให้อย่างดีเลยนะคะ นี่จ้า นี่ ใครสนใจแมคโครก็สามารถสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวหนิงให้พี่ชายเขา ติดต่อไปนะคะ แล้วเขาก็ จะสามารถย้าย ทีมงานของเขาไปนะคะทุกคน ซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะ ตามที่เขาทำงานกันเลยนะคะ ทุกคนหนิงก็ไม่สามารถที่จะ บอกได้นะคะว่า ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ก็คือตามที่เขาประเมินงานกันเลยนะคะ ทุกคนก็อย่างว่านะคะ คือเขาก็ทำงานหนักกันนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่นะคะ นี่จ้าก็คือพี่ชายหนิงขับเองนะคะแมคโครคันนี้นะคะ เราก็ ไอ้นี่นะคะหนิงก็ทำถนนยาวเลยนะคะนู่น เราโชคดีที่ว่าเรามีแบบว่ามีที่ผืนเดียวกันเลยนะคะ มันง่ายนะคะในการทำอะไรอะไรมันก็ง่ายนะคะ นี่ซึ่งที่ เราติดกันเลยนะคะ นี่จ้า รอดูตอนต่อไปนะคะทุกคนเพราะว่า วันนี้เราก็ได้ทำถนนแล้วก็ถมที่ไปก่อนนะคะ นี่จ้า ก็คือยังไม่เสร็จนะคะทุกคนก็จะยังอีกยาวนะคะติดตามตอนต่อไป คือจะยังอีกยาวอยู่นะคะทุกคนเพราะว่า อย่างที่หนิงบอกนะคะคือมันก็ไม่สามารถ ทำเสร็จได้ภายในวันสองวันนะคะ แต่ เราก็ได้เริ่มต้นโครงการแล้วนะคะ นี่จ้ะเราก็จะทำแบบว่า ทำอยู่กันแบบพี่น้องนะคะแล้วเราก็จะไปทำแบบว่าเป็นกระต๊อบอยู่นะคะ ของคนนั้นของคนนี้นะคะแต่เราก็จะอยู่ในรั้วเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งพื้นที่เราก็ ถามว่ามีเยอะมากไหมก็ไม่ได้เยอะมากมายนะคะแต่เราก็อยู่กันได้แบบ ไม่อึดอัดนะคะ นี่จ้าเราก็จะอยู่กันอยู่ คนละมุมนะคะคนละมุมคนละมุมซึ่งเราก็แพลนกันนะคะว่าเราจะอยู่แบบว่าไม่บังลมกันนะคะเราจะแพลนการทำสระ ทำสวนทำ ที่อยู่แบบไม่บังลมกันนะคะเราก็จะทำกันแบบ อันนี้เลยนะคะ จะอยู่คนละที่คนละที่นะคะซึ่งไม่อึดอัดนะคะ เราก็จะมีพื้นที่กันคนละ 5-6 ไร่นะคะก็จะไม่อึดอัดนะคะก็จะอยู่กันแบบว่า สบายๆนะคะ นี่จ้าหนิงก็ทำไว้นะคะอยู่ที่เมืองไทยหนิงก็ทำไว้นะคะแต่หนิงก็ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่หนิงจะได้มาอยู่นะคะหนิงก็ทำไว้ให้ พี่ๆเขาอยู่กันนะคะทุกคนนี่จ้า การที่มีที่ไว้อยู่หนิงก็คิดว่าการที่เราจะมี ที่ที่เมืองไทยด้วยที่ฟินแลนด์ด้วยมันก็ดีนะคะทุกคนก็คือ เราแบบว่าอยากมาพักผ่อนเมืองไทยเรา ก็มีของตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ เราไปฟินแลนด์เราก็มีของเราอะไรอย่างนี้การมีที่อยู่หลายที่สำหรับหนิงหนิงก็คิดว่ามันดีนะคะ นี่จ้ะตอนเรามีแรงนะคะทุกคนตอนเรายังมีแรง หาเงินหาอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ทำไว้นะคะทุกคนนี่จ้ะพอแก่ตัวมานะคะเราก็จะสบายแล้วนะคะเพราะว่าเราเตรียมพร้อมทุกอย่างไว้ให้ชีวิตแล้วนะคะ นี่นะคะหนิงพามาดู ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของพี่ชายนะคะ นี่ แต่ว่าเขาก็ยังขุดไม่เสร็จนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่พี่ชายก็ได้ขุดบ่อแล้วนิดนึงนะคะ คือเขาทำยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาไปทำที่ของหนิงก่อนนะคะ เพราะว่าเขาต้องเอาดินตรงนั้นไปทำถนนนะคะ ทุกคน นี่จ้ะพี่ชายก็จะทำลักษณะนี้นะคะ คือเขาจะทำคลองรอบนาเขาเลยนะคะ นี่คลองแบบนี้นะคะ เขาจะทำรอบนาเขาเลย แล้วเขาก็จะทำบ่อนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ แต่ตอนนี้เขาไปทำให้หนิงก่อนนะคะ เพราะว่าเขาไปทำถนนกันก่อนนะคะ ทุกคน พอทำถนนเสร็จนะคะ เขาก็จะได้ มาขุดบ่อขุดคลองกันนะคะ ในแต่ละที่นะคะ ตรงนี้พี่ชายหนิงก็ขุดดินออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าเอาดินไปทำถนนนะคะ นี่จ้า นี่จ้าแล้วก็ เอาดินมาถมที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เถียงนาน้อยของพี่อีกคนนะคะ ก็จะเอาดินมาถมที่ ให้แกด้วยนะคะ ตรงโน้นที่เห็นใกล้ๆรถนะคะ ก็จะเป็นคอกวัวนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่นะคะหนิงก็จะทำ ขึ้นไปเลยนะคะ ทำยาวขึ้นไปนู่นเลยนะคะ นี่จ้ะ นี่นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นคอกวัวนะคะ นี่จ้ะก็คือ ที่ตรงนี้ก็ได้ขุดแล้วนะคะ ของพี่ชายหนิงนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคนยังไม่เสร็จ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวหนิงจะถ่ายทอดให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่า ไปถึงไหนแล้วนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายังอีกยาวนานนะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ ทำของพี่ชายทำของหนิง แล้วก็ทำของพี่สาวหนิงอีกนะคะ ก็คือ อีกนานนะคะ นี่จ้ะ ก็จะมาดูกันนะคะว่า บ้านสวนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก็ถามว่าใหญ่ไหมก็งานใหญ่อยู่นะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นู่นนะคะหนิงทำถนน ยาวเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นถนน ที่ว่าจะออกไป ถนนใหญ่นะคะ ถนนใหญ่ติดหมู่บ้านนะคะ นี่จ้ะหนิงก็ ทำถนนไว้ใช้กันเองนะคะ ทุกคนนี่ ทำถนนส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น ถนนส่วนบุคคลนะคะ ก็คือจะ ไม่มีใครได้มาใช้กับเรานะคะ เราก็จะใช้กันแค่พี่น้องเรานะคะ นี่พอหนิงทำเสร็จนะคะหนิงก็จะรอบรั้ว ทำรั้วนะคะ ทุกคนเราก็จะ ใช้กันแค่พี่น้องเรานะคะ ก็คือไม่ใช่ถนนสาธารณะนะคะ ถนนเส้นนี้ก็คือพวกหนิงทำเองนะคะ เส้นนี้คือเส้นที่ไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีเส้นยาวนะคะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ คือเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่มาตัดกันเฉยๆนะคะ แล้วก็จะมีเส้นข้างบนอีกนะคะ คือถนนออกมาติดตัดถนนแบบนี้ก็จะมี2เส้นนะคะ แล้วก็จะมีเส้นยาวนะคะ ทุกคน จะเป็นเส้นยาวเหมือนกันกับถนนเส้นนี้เลยนะคะ นี่จานิงทำเส้นยาวเหมือนกันกับตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าเราทำในที่ของเรา นะคะ นี่จ้า ก็รอดูตอนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนว่า เราจะ เป็นรูปแบบไหนนะคะ นี่นะคะ ทีมงาน นี่นะคะ ทุกคนทีมงานแมคโครนะคะ ตอนเย็นเขาเลิกงาน เขาก็จะเอารถเอาอะไรมาเก็บด้วยกันนะคะ นี่จ้ะก็จะเป็นพื้นที่นาของพวกหนิงเองนะคะ แต่เขาจะมารวมตัวกันอยู่นะคะ นี่จ้าหนิงทำถนนยาวเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็ จะทำแยกออกไปตรงนี้ นะคะ นี่นะคะ ก็คือทำแยกออกไปตรงนู้นนะคะ ก็จะไปถึงถนนใหญ่นะคะ ถนนสาธารณะนะคะ แล้วหนิงก็ทำยาวลงไปนะคะ นี่นะคะ นี่ทำขึ้นไปโน่นนะคะ ตรงนี้ ตรงโน้นนะคะ เราก็ทำสุดนาเราเลยนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือ ทีมงานก็คือก็เลิกงานกันแล้วนะคะ นี่เราก็มาถ่ายนะคะ เขาก็ทำได้เร็วมากเลยนะคะ ทุกคนแค่วันสองวันนะคะ นี่จ้ะเขาทำถนนให้เรานะคะ อาจจะยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะคะ ทุกคนแต่ว่า เขาก็ทำได้เยอะแล้วนะคะ นี่จ้ะนิ้งก็พามาดูนะคะ นี่ ก็คือทีมงานเขาก็เลิกงานนะคะ เราก็ มาดูกันนะคะ นี่ต้นมะม่วงหนิงที่หนิงพามาเก็บนะคะ ทุกคนนี่ตรงทำถนนตรงนี้เราก็ตัดออกนะคะ นี่จ้ากิ่งก้านเขาก็จะ อันนี้นะคะ เราก็ตัดออกนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงมันนะคะ ทุกคน นี่จ้าเราก็ทำมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วลงไปข้างล่างก็จะไปติดถนนสาธารณะอีกเส้นหนึ่งนะคะ นี่จ้าหนิงก็คิดไปคิดมาหนิงก็เลยบอกว่า อยากมีถนนรอบนาเรานะคะ มันจะได้สะดวกสบายกับเรานะคะ นี่จ้าหนิงก็เลยทำนะคะ ตอนนี้ถนนเราก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ ทุกคนนี่จ้านี่จ้าต้นมะม่วงหัวช้างที่หนิงพามาเก็บนะคะ นี่จ้า นี่นะคะ ถนนก็จะมาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางสาธารณะทางเข้าหมู่บ้านนะคะ นี่จ้ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางสาธารณะนะคะ ตรงนี้ก็จะมาจดกันกับเส้นทางสาธารณะอีกข้างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะที่ไปทุ่งนานะคะ ก็จะเป็นอีกข้างหนึ่งนะคะ ส่วนตรงโน้นก็จะเป็นสาธารณะที่เป็นถนนลาดยางนะคะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะนะคะ ตรงนี้เราก็จะเดินเข้าหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางสาธารณะเดินเข้าหมู่บ้านนะคะ นี่จ้ะ นี่ซึ่งที่ตรงนี้ก็จะเป็นของพี่ชายหนิงนะคะ นี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่จ้ะ นี่นะคะที่มีต้นข่านะคะ ที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพี่ชายหนิงคนที่ขับรถแมคโครนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ นี่ตรงที่เห็นหลังคานี่นะคะ นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นของพี่ชายหนิงนะคะ นี่นะคะ เส้นทางตรงนี้ก็จะไอ้นี่นะคะ จะเข้าหมู่บ้านนะคะทุกคน นี่ซึ่งก็ยังเป็นพื้นที่แบบว่าเป็นทางไอ้นี่อยู่นะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครใช้นะคะ มันเป็นเส้นทางที่ไปทุ่งนานะคะ มันก็จะยังไม่ได้ลาดคอนกรีตอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเส้นทางลงไปทุ่งนาอย่างเดียวเลยนะคะ ทางนู้นก็คือไม่มีหมู่บ้านนะคะ นี่จ้า มันก็จะมาจดกับถนนคอนกรีตเข้าหมู่บ้านกันนะคะ นี่จ้าถนนคอนกรีตนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พี่ชายหนิงนะคะ แกกำลังทำนะคะ แกกำลังจะทำบ้านทำอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้านู้นเห็นหลังคาสีน้ำเงินนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นของอีกคนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของพี่ชาย ตรงนู้นก็จะเป็นเถียงนานะคะ ตรงนี้นะคะที่พี่ชายหนิงขุดที่หนิงเอาให้ดูตอนนั้นนะคะ นี่จ้ะก็ยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคนยังไม่เสร็จสมบูรณ์ รอดูตอนต่อ